อันนี้คือแถบน้ำมันพราย ไปกันเขาจะได้รักได้หลงเรา โหถ้าหลุดออกมานี่งานใหญ่เลยนะ <laughs> ไม่เอาดีกว่าไม่ไปละ เดี๋ยวพี่บอลปล่อยคลิปลง Facebook แล้วเขาเห็น จบ เดี๋ยวพี่บอลปล่อยคลิปลง Facebook ก็เดี๋ยวเขาเห็นหมดไม่ไป ไม่ไป ไม่ไป ไปไหน พี่เธอเจ๊มีคน อะไรล่ะพี่บอล เฮ้ยเจอโทรศัพท์ เขาอีกเนี่ยโต๊ะเราหน้าอับอายมาก อ่ะตอนนี้ เขามีคน
เอา
พี่บอลเร็วพี่ไปแล้วพี่บอลลงไปพี่บอลคานไป พี่บอลไปเร็วพี่บอลทำให้หน่อย
ไปไหน
ถามว่าหนูเนี่ย พี่บอลมาทำอะไร
ไปไป ไปแล้ว
เดี๋ยวพี่บอลเอาปล่อยลง เหมือนเราไม่ พี่บอลไม่ไปแล้ว
ไปแล้วไป
ให้หนูไปทำอะไรโต๊ะเขา
เอาวางไว้เอาวางไว้เดี๋ยว นี่คือภารกิจ นี่ครับ ไปนี่กันไป ตูดตูดเก็บตูด
ไม่หลง เดี๋ยวไม่หลง พี่อ่อนเดินไปดิผมไม่เอา หนูว่ามันเล่นอะไรกับพี่บอลเนี่ย เดี๋ยวเขาพูด
ก็
โอ๊ยเหนื่อย
เป็นยังไงครับ เหตุการณ์ก็
ตอนนี้
เวลา
หลงรัก
ตอนนี้เวลากี่โมง
4 ทุ่ม เดี๋ยวหลัง 4 ทุ่มครึ่งหนูได้คุยกับเขาเลย ในเฟซบุ๊ก
สรุปเหตุการณ์เมื่อกี้ไปทำอะไรอ่ะ สรุปว่าเมื่อกี้
ป้ายน้ำมันพาย
เหนื่อยไหม
เหนื่อยดิเหนื่อยรำคาญกับหัวเราะ
เหนื่อย
ถ้าไม่ใช่เพื่อความสุขของพี่บอลเนี่ยนะหนูไม่ทำเลย
นั่นน่ะ
พูดจริงๆพี่โต๊ะเขามีอะไรไม่รู้แบบเป็นทำงานตลอดเวลาร้อนๆนะ
นั่นน่ะ
จริงๆนะ โต๊ะพี่โจ้ มาเล่นอะไรกับพี่บอลก็เลย พอพี่บอลเลย
โจ้นี่คือใครอะฮะ
อะไรนะ
เขาคือใครอะ
พี่โจ้เหรอ
ครับ
พี่ชาย
แรง
พี่ชาย ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้น แต่ถ้าได้ก็เอา
แล้ววันนี้มาออฟฟิศทำไมครับมันหยุดไม่ใช่เหรอ
มากินข้าวกับพี่บอลสงสาร ได้ข่าวว่า เอาตังค์ไปเลี้ยงเมียน้อยหมดละ ถ่ายไปทำไมเนี่ย
ลาก่อนลาแฟนๆลาแฟนคลับก่อน
แล้วเราคอยติดตามผลกันว่าเขาจะหลงรักเราไหม วงเล็บ ชื่อโจ
นก
โจ
นก
ชื่อนกอะไรอ่ะ
โอเคโอเค
โจล่ะ
รู้จักนกปะล่ะ
ไม่รู้จัก
นก
โจณัฐพล
นกเบิร์ด พรุ่งนี้ก็